ศรีราชาหมดแล้ว
นี่เริ่มต้นนะคะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ
มัน
พอเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ค่ะค่อยๆคนให้ทั่วนะคะ ทำเพื่อว่าไม่ให้มันติดไข่ จะได้ไข่ร่อนๆออกมา เพราะฉะนั้น ขั้นแรก คอยแล้วให้มันเดือดก่อน ให้น้ำมันเดือดก่อนค่ะพอเดือดปุ๊บก็ตอกไข่หนึ่งฟอง คอยสักพักหนึ่งนะคะ
เอาเลยอ่ะเทเลย
อันนี้ก็เทไข่นะคะ เทไข่เสร็จก็ใส่ไส้กรอกค่ะ พอใส่ไส้กรอกก็ใส่อันนี้ลงไปนะคะ เพื่อปิดเพื่อให้เขาสุก แล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็ค่อยๆ ขึ้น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 ตอนนี้ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ อัตโนมัติค่ะ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ
ได้กินยัง
จะเริ่มทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องแหม่มกินค่ะ
โอ้
อัตโนมัติจริงๆเล้
โอ มจงลอยจงลอย
ย จงลอยจงลอย จงลอยลอยลอย ลอย ได้อย่างนะ
เอาขึ้นแล้วขึ้นเลย โอ้
ไม่ต้องใส่แล้วรู้สึกมันเยอะ
ทีละทีละโอ
ให้น้องแหม่มนะคะถ่ายเลย
้ย
เยี่ยม